สวัสดีครับ ตอนนี้ทีมที่คั่วโควต้า UCL เนี่ย มีเลสเตอร์เนี่ย ได้สอดแทรกขึ้นมา ในขณะที่ทีมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ย กำลังประสบปัญหาภายในแล้วก็มี เรื่องค่อนข้าง ชวนลำบากใจเนี่ยหลายๆเรื่อง แล้วแมนยูเองเนี่ย สภาพตอนนี้เอาแค่ติด รายการยูโรป้า ติด top six top seven เนี่ย ก็ไม่รู้จะ ผลักดันตัวเองกลับขึ้นมาได้หรือเปล่าเกมแดงเดือดเนี่ยอาจจะเป็นตัวชี้วัดก็ได้ว่า แมนยูเนี่ย จะลูดลงไปอีกหรือเปล่าถ้าลูดลงไปอีกเนี่ยก็เล่นข้าวเกมมีเก้าแต้มนะครับก็คือแต้มมันขยับเลย ลูกได้เสียถ้าเสียแค่ประตูเดียวเนี่ยลูกได้เสียอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้แต่ถ้าเสียมากกว่าหนึ่งประตูเนี่ย แมนยูเนี่ยอาจจะลูดลงไปมากกว่านั้นอีกก็ได้นะครับ ตอนนี้อยู่อันดับสิบสองและแมนยู อ่ะเรามาดูว่าทีมที่ตอนนี้ ขั้ว top four อยู่เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด ห้าทีมนะครับในห้าเกม ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็มีอะไรที่น่าสนใจอยู่พอสมควร liverpool เนี่ย จะบุกไปเยือนแมนยูในเกมแดงเดือดวันที่ยี่สิบเนี่ยนะครับ เวลาสี่ทุ่มครึ่ง ซึ่งเป็นคืนวันอาทิตย์ เกมนี้เนี่ยอาจจะไม่เดือดก็ได้เพราะคิดว่า โซชาเนี่ยน่าจะให้ผู้เล่นของตัวเองเนี่ยเซตเกมรับให้แน่นแล้วก็ใช้การโต้เหมือนเกมเล่นกับเชลซี เกมนี้ ถ้า มองว่าทีมที่มีโอกาสชนะผมก็เชื่อว่า liverpool เนี่ยมีโอกาสชนะเยอะกว่า เกมถัดไปเนี่ย liverpool ก็ต้องออกไปเยือนอีกนะครับก็คือไปเยือนเก่งในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก จากนั้นก็ liverpool ก็กลับมาเล่นในบ้านเปิดบ้านรับ การมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งตอนนี้สภาพทีมรวนมาก แต่แฮร์รี่เคนเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีความมั่นใจสูงขึ้นนะครับ ถัดมาก็ เจอกับอาร์เซนอลในบ้านอีกเหมือนกันในคาราบาวครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมไม่ให้น้ำหนักสักเท่าไหร่นะครับ ถัดมาก็เป็นเกมที่เจอกับอาร์เซนอลในคาราบาวครับซึ่งผมน่าเชื่อว่าทีม liverpool เองเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยน่าจะส่งผู้เล่นชุดผสมนะครับก็คือเป็นชุดใหญ่ที่ไม่ได้ลงตัวจริงเนี่ยลงไปผสมกับเด็กๆแล้วก็เล่นกับอาร์เซนอลซึ่งมีผู้เล่นดาวรุ่งที่น่าสนใจหลายคน เกมนี้เนี่ยก็เลยเป็นเกมที่ ไม่คาดหวังเรื่องผลมากนักนะครับอยากเห็นผู้เล่นดาวรุ่งเนี่ยก็ไปดูในเกมนี้ซึ่งเป็นเกมกลางสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านู้นนะครับ หลังจากเล่นกับสเปอร์แล้วจากนั้นก็ liverpool ก็ ออกไปเยือนแอสตันวิลล่า ในห้าเกมนี้นะครับ ก็เป็นมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับว่า liverpool เนี่ยจะสามารถชนะได้รวดนะครับทั้งห้าเกม แต่เกมในคาราบาวคัพเนี่ยก็มีโอกาสเป็นอื่นไปได้เหมือนกัน ส่วนแมนซิตี้เองเนี่ยในห้าเกมที่แมนซิตี้จะลงเล่นนะครับ เกมแรกเลยเนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยเตะก่อน liverpool ประมาณ ยี่สิบ กว่าชั่วโมงนะครับเตะสามทุ่มก็เตะ ก่อน liverpool ประมาณ ยี่สิบห้า ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เจอคริสตัลพาเลซ ไปเยือนนะครับแล้วก็คริสตัลพาเลซเนี่ยเป็นโบกี้ทีมของทีมแมนซิตี้ของเป๊ป เป๊ปเนี่ยเวลาเจอพาเลซเนี่ย มักจะทำผลงานไม่ไม่ค่อยดีนักนะครับโดยเฉพาะเกมที่ไปเยือนซีซั่นที่ผ่านมาดูเหมือน ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยผลงานเจอกับพาเลซก็ไม่ค่อยดีนะครับ ถัดมาก็ไปเล่นในบอลยุโรปเจอกับแอตแลนตา แล้วก็ แล้วก็อีกสี่เกมหลังนะครับอีกสี่เกมหลังของแมนซิตี้เนี่ยก็จะเป็นเกมในบ้านทั้งหมดเลยเจอกับแอตแลนตาใน ยู ซี แอล เจอกับแอสตันวิลล่าแล้วก็เจอกับเซาท์แฮมป์ตันสองเกมติดเลยในคาราบาวคัพแล้วก็ premier league ซึ่งจะเป็นเจ้าบ้านล้วนๆเลยในสี่เกม ผมก็คิดว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่แมนซิตี้เนี่ยจะชนะรวดถ้าจะมีเกมไหนที่สะดุดเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับใน premier league ที่บุกไปเยือนคริสตัลพาเลซเพราะ แนวรุกของคริสตัลพาเลซเนี่ย บอกได้เลยว่าแสบจริงๆถ้ากองหลังของแมนซิตี้เนี่ยยัง มีอาการไม่มั่นคงอย่างนี้อยู่นะครับ ส่วน ถัดไปนะครับ ก็คืออาร์เซนอล เกมแรก ก็จะบุกไปเยือนเชฟยูก็ไม่ง่ายนะครับ liverpool กว่าจะเอาชนะเชฟยูได้เนี่ยก็เลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันแต่แนวรุกของอาร์เซนอลเนี่ย มีแนวรุกที่คมแล้วก็ผู้เล่นดาวรุ่งเนี่ย ที่ขึ้นมาเนี่ยก็ดูแล้วมีความจี๊ดจ๊าดมีความน่าสนใจ เกมนี้มีโอกาสเป็นไปได้สามหน้านะครับว่าเชฟยูอาจจะชนะหรือเสมอหรือ อาร์เซนอลบุกไปชนะก็ได้ จากนั้นก็เป็นเกมเล่นในบ้าน สองเกมซึ่งเป็นเกมในยูโรป้าก็คือเจอวิตอเรียกิมาไลส์ จากนั้นก็ เจอกับคริสตัลพาเลซในลอนดอนดาร์บี้ เกมนี้เนี่ย ทั้งสองเกมเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะเก็บชัยชนะได้อาร์เซนอล ในยุคของ อาร์เซนอลในยุคของอูไนเอเมรี่เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงจากนั้นก็บุกมาเยือน liverpool ในคาราบาวครับก็เชื่อแน่ว่าก็คงจะจัดผู้เล่นดาวรุ่งซะเยอะนะครับเกมนี้น่าสนุกนะครับที่จะได้ดูดาวรุ่งฝีเท้าดีๆทั้งสองทีมเล่น จากนั้นก็เล่นกับวูฟแฮมตัน ซึ่งเป็นทีมที่ไปสร้างเซอร์ไพรส์ ให้กับ แมนซิตี้โดยบุกไปชนะได้สองประตูศูนย์ก็มาดูว่า วูฟแฮมตันเนี่ยจะเรียกความมั่นใจจากการบุกไป เอาชนะแมนซิตี้ได้ แต่ตัววูฟเองเนี่ยก็ต้องเล่นในรายการยุโรปด้วยเหมือนกัน ถ้าดูความได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ถ้ามองอย่างนี้เนี่ย ผมก็เชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ย มีโอกาสสะดุดได้นะครับในเกมที่เจอกับเชฟยูแล้วก็ เจมเจอกับวูฟส่วนเกมที่มีโอกาสออกได้สามหน้าก็ เกมในคาราบาวครับเพราะว่าส่งดาวรุ่งลงเล่น แล้วก็ไปเยือน liverpool ด้วย ถัดจากนั้นก็ทีมที่ครองอันดับสี่อยู่ในปัจจุบันนี้นะก็เป็น ทีมเชลซีเนี่ยก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิล ทีมเต็งตกชั้นทีมหนึ่งก็คิดว่าเกมนี้เนี่ย เชลซีเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาที่จะเก็บแต้มได้เต็ม จากนั้นก็ไปเล่นใน ยู ซี แอล เจอกับอาแจ็ก แล้วก็ไปเยือนเบอร์ลี่ทั้งสองเกมเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่ง่ายนะครับที่แฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยจะเก็บแต้มได้เต็ม เอาตัวรอดแบบเสมอกลับมาได้เนี่ยก็น่าจะบุญหัวแล้วนะครับ จากนั้นก็ เจอกับวัตฟอร์ด โปรแกรมของเชลซีเนี่ยถ้านับในช่วงเวลาพอๆกันเนี่ย ก็จะมีจำนวนเกมน้อยกว่านะครับ ทีมอันดับห้าปัจจุบันนี้ก็คือทีมเลสเตอร์เนี่ย ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นทีมที่มีลุ้นมากๆที่จะได้ top four นะครับก็ มีการเจอเบอร์ลี่ เปิดบ้านเจอเบอร์ลี่จากนั้นก็ เจอกับเซาท์แฮมป์ตัน เจอกับ เบอร์ตันอาเบียล แล้วก็เจอกับเบอร์ตัน ในคาราบาวครับ แล้วก็เจอคริสตัลพาเลซ ทั้งสามเกมเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันเบอร์ตันแล้วก็คริสตัลพาเลซเนี่ยก็เป็นเกมเยือนทั้งหมด จากนั้นก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของ ทีมอาร์เซนอล ผมว่า เกมที่เลสเตอร์เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยถ้าเลสเตอร์เก็บสามแต้มได้เนี่ยโอกาสที่เลสเตอร์เนี่ยจะติด top four ก็จะสูงมากนะครับเกมเจอเบอร์ลี่ก็เล่นในบ้าน ก็เป็นการวัดแหละว่าคุณภาพ ของ เบรนแดน โรเจอร์เนี่ย คุณภาพของเบรนแดน โรเจอร์เนี่ยจะดีพอที่จะพาทีมเนี่ยมาติด top four ไปลุ้นในถ้วยใหญ่ของยุโรปหรือเปล่าครับ ผมว่ามองข้ามเลสเตอร์ไม่ได้ ถ้าดูจาก ห้าเกมที่ทั้งห้าทีมนี้ จะเจอเนี่ยผมก็มองว่ามันก็มีความเป็นไปได้นะครับว่า liverpool จะชนะรวด ถ้า จะมีเกมที่สะดุดเนี่ย ผมก็คิดว่ามีโอกาสสูงที่จะเป็นเกม คาราบาวครับที่จะสะดุดนะครับเพราะว่าผู้เล่นของอาร์เซนอลโดยเฉพาะดาวรุ่งอาร์เซนอลเนี่ยน่าสนใจมาก ส่วนแมนซิตี้เนี่ยมีโอกาสสะดุดสูงเลยก็คือเกมเจอกับคริสตัลพาเลซถ้ากองหลังยังย่ำแย่ยวบเยียบ ถ้ากองหลังยังย่ำแย่ยวบแยบอยู่อย่างที่ แพ้วูฟเนี่ยนะครับ ผมว่าเจอคริสตัลพาเลซซึ่งมีวิธีการเล่นที่คล้ายๆกับวูฟแฮมตันผมว่าเนี่ยน่ากลัวเลยโดยเฉพาะวูฟทำให้เห็นแล้วว่า ขอให้ทิ้งบอลไปที่ว่างแม่นๆแล้วก็มีตัวตามไปเอาบอลดีๆเนี่ย สามารถเอาชนะแมนซิตี้ได้เพราะว่า กองหลังสองตัวเนี่ยโอตามินดี้กับเฟร์นันดิโญเนี่ยไม่น่าจะป้องกัน แบบลูกที่ต้องดวลเดี่ยวกับคู่ต่อสู้เนี่ย ไม่แน่ไม่น่าจะป้องกันได้ดีพอนะครับ โอกาสที่จะสะดุดเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงก็คือเกมเจอคริสตัลพาเลซน่าจะมีเกมเดียวนี่แหละนะครับที่มีโอกาสสะดุด ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสสะดุดในเกมที่ ไปเยือนเชฟยูนะครับอาจจะเสมอ หรือแพ้นะครับ แล้วก็ อีกเกมหนึ่งเนี่ย จะไปเจอทีมที่ลุ้น top four อีกทีมหนึ่งที่ ผลักดันตัวเองขึ้นมาจนกระทั่งมาทาบชั้นกับทีมที่ เป็น top six อยู่ปัจจุบันนี้อย่างเลสเตอร์เนี่ยผมว่า อาร์เซนอลเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเน้นมากๆนะครับ ถ้าดูจาก รายชื่อทีมที่จะต้องเจอเนี่ย มีโอกาสสะดุดในการเจอเชฟยูนะครับ แล้วก็มันมีเกมที่เลสเตอร์จะเจออาร์เซนอลที่อาร์เซนอลจะต้องบุกไปเยือนเลสเตอร์ด้วย ก็คิดว่ามีโอกาสสะดุดสองเกมนี้ ส่วนเชลซีเนี่ย ส่วนเชลซีเนี่ยนะครับเกมที่เจอกับนิวคาสเซิล ก็น่าจะเอาชนะได้ไม่ยากแต่ว่าเกมใน ยู ซี แอล บุกไปเยือนอาแจ็กแล้วก็เจอเบอร์ลี่เนี่ยผมว่าไม่น่าจะง่ายนะครับแล้วก็เกมเจอกับวัตฟอร์ด ก็ ออกไปเยือนเหมือนกันซึ่งวัตฟอร์ดเองเนี่ยก็พยายามที่จะ วัตฟอร์ดเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะดิ้นรนเพื่อจะรักษาโอกาสที่จะอยู่ต่อใน ในพรีเมียร์ลีก วัตฟอร์ดก็พยายามที่จะ เก็บแต้มเพื่อที่จะ เอาตัวรอดอยู่ต่อในพรีเมียร์ลีกในซีซั่นต่อไป ผมก็เชื่อว่าเจอกับวัตฟอร์ดก็ไม่ถึงกับง่ายแต่ว่าโอกาสที่จะชนะวัตฟอร์ดผมว่ายังเป็นไปได้สูงอยู่นะครับ เกม ถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับ อย่างเลสเตอร์เนี่ย ผมก็มองว่า โอกาสที่จะไปทำแต้มตกหล่นเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ก็คือเกมเจอกับคริสตัลพาเลซนี่แหละเพราะว่า วิธีการเล่นดูแล้วเนี่ยมีความ เรียกมี ทีมคริสตัลพาเลซเนี่ยดูแล้วเนี่ยมีลำหักลำโค่นที่สามารถทำให้เลสเตอร์เจ็บปวดได้แล้วก็เกมเจออาร์เซนอลเนี่ยเป็นเกมที่จะชี้วัดถ้าเลสเตอร์ชนะห้าเกมรวดเนี่ยโอกาสสูงมากแล้วนะครับที่จะ ติด top four นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ ผมก็ว่า สถานการณ์หลังจากผ่านไป ห้า เกมเนี่ย ถ้าเลสเตอร์เนี่ยสามารถเก็บชัยชนะในพรีเมียร์ลีกได้ทั้งหมด และตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีเกมยุโรปที่ต้องไปเล่นด้วย สภาพร่างกายค่อนข้างได้เปรียบ มีโอกาสสูงมากนะครับที่เลสเตอร์ซีซั่นนี้ผู้เล่นก็ดูดีมาก มีโอกาสที่จะติด top four ในซีซั่นนี้นะครับ สวัสดีครับ